เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้ที่พิษณุโลกเกิดอุบัติเหตุรถทัวร์พลิกคว่ำนะฮะตอนตีสี่ครึ่งที่ผ่านมา
เป็นรถทัวร์ที่พลิกคว่ำอยู่บนถนนสายบายพาสสี่แยกหนองอ้อสี่แยกอินโดจีนที่อำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะได้รับบาดเจ็บกันไปเป็นสิบคนเลยนะคะลักษณะก็คือรถเนี่ยพลิกตะแคงซ้ายอยู่ในร่องริมถนนแล้วส่วนหัวเนี่ยไปทับรถเก๋งที่จอดคลุมผ้าเอาไว้เขารอซ่อมอยู่ตรงศูนย์ซ่อมสีตรงนั้นนั่นแหละค่ะ คนขับรถทัวร์ชื่อนายสำเริงอายุหกสิบสองบอกจะออกจากกรุงเทพตอนสองทุ่มครึ่งผู้โดยสารสิบสองคนพอเข้าเขตเมืองพิษณุโลกจอดส่งผู้โดยสารสองคนแล้วก็ขับมุ่งหน้าต่อตามถนน ขับไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่อยู่ดีๆเหมือนกับคุมรถไม่ได้มันก็เลยตกลงไปที่ร่องถนนค่ะ
ใช่เหรอ
พ้นหน้ามอแล้วผมก็เลี้ยวมานี่
อืม
อ่า แล้วเป็นไงมันวูบหรือว่ามีอะไรตัดหน้าไหม
มันไหลมันแบบมันลงไหลแล้วก็มันไหลมาเอาไม่อยู่
มันไหลมาเฉยๆใช่ไหม
ครับมันเอาไม่อยู่มันไหลแล้วมันมาจังหวะมาเจอลึกนี่ทำไม ล้อหน้ามันเจอลึกมันก็
ตรงนี้ทางสร้างใหม่เปล่าไม่ใช่เนาะสร้างใหม่อยู่ตรงตรงโน้นมั้งเลยมาแล้วมั้งสร้างใหม่อยู่ตรงฝั่งตรงโน้นมั้ง
ไม่ไม่ อ่า
ใช่หรือเปล่า ควบคุมรถไม่ได้ตรวจสภาพรถไม่ดีหรือยังไง